สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจอยมารีวิวที่พักที่ปากช่องนะคะ วันนี้นะคะจะมาพักที่บ้านนอกคอกนานะคะอยากบอกว่าที่นี่บรรยากาศดีมากๆนะคะ แล้วก็วิวสวยธรรมชาตินะคะ ใครที่ต้องการที่จะมาพักผ่อนต้องการที่อยากที่จะมาผ่อนคลายนะคะ จอยก็แนะนำตรงนี้นะคะ บ้านนอกคอกนานะคะ เดี๋ยวมาดู เดี๋ยวจะมารีวิวห้องพักที่จอยเข้าพักนะคะ ชื่อห้องพักว่าห้องพักดีกว่านะคะ บรรยากาศภายในห้องนะคะ ห้องนี้จะเหมาะกับ2ท่านนะคะ บรรยากาศภายในห้องน่ารักมากๆเลยนะคะ แต่ละห้องนะคะของที่พักในบ้านนอกคอกนา จะแต่งสไตล์ไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ที่พักนะคะก็จะจัดเตรียมนะคะพร็อพอุปกรณ์ต่างๆสำหรับให้เรานะคะนำไปถ่ายรูปได้ อันนี้คือน่ารักมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศด้านนอกนะคะ พอเปิดประตูออกไปนะคะ ก็จะมีเปลนะคะ แขวนอยู่ด้านข้างนะคะ แล้วก็จะมีมุมจิบกาแฟทำงาน แล้วก็จะมีบันไดขึ้นไปชมวิวด้านบนนะคะ อยากบอกว่าเหมาะมากๆสำหรับการมาเที่ยวพักผ่อนนะคะ ไม่มีทีวีนะคะตรงนี้ เดี๋ยวจอยมารีวิวอีกนะคะ จบแล้วค่ะสำหรับรีวิวห้องพักวันนี้